สวัสดีครับผมก็ในวันนี้นะผมก็มาอยู่กับผมเรียวช่อง Scoop อีกแล้วนะครับผมในวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันใน map ขับรถสไตล์คนไทยอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในปั๊มน้ำมันนะผมปั๊มน้ำมันที่เป็นปั๊มสีน้ำเงินสีฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินนี่ทุกคนน่าจะพอเดาออกเนาะมันคือปั๊มอะไรเนาะส่วนข้างหลังเรานี่ก็คือร้าน ซี เอฟ ซี นั่นเองนะผมทุกคนก็น่าจะพอเดาออกเหมือนกันนะว่าในชีวิตจริงมันคือร้านอะไรเนี่ยมีไก่กระตากกระตากอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนี่นะครับผมตอนนี้ก็จะมีเป็นร้านสะดวกซื้อร้านหนึ่งนะผมที่ทุกคนก็น่าจะพอเดาออกเหมือนกันนะว่ามันคือร้านอะไรนะทุกคนคุณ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 เนาะนะครับผมก็อย่างที่ผมเคยเล่นนะผมใครที่ยังไม่รู้จักแบบนี้นะผมก็จะบอกว่า map นี้มันก็จะเป็น map GTA คนไทยนั่นเองนะผมอยู่ในเกม Roblox เนาะวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับใครเนี่ยใครเนี่ยโอ้คุณทหารนะผมนี่คือคุณทหารสหรัฐนั่นเองนะฮะอ่านี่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 เป็นแอดมินของ map นะครับผมอ่าโอเคเขาบอกผมมาว่าท่านครับเดี๋ยวผมเสกอะไรให้ไหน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  ไหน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 ขอดูหน่อยสิไหนไหนไหนขอดูก่อนวันนี้เขาจะมาทำอะไรเนี่ยเขาจะเสกอะไรให้เราดูเนี่ยจริงๆคือผมจะบอกว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะตั้งใจจะมาเป็นคนขับแท็กซี่นะทุกคนโอ้โหดิดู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 โอ้ยรถอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถคุ้นๆนะทุกคนโอ้โหนี่มันเหมือนอะไรเนี่ยเป็นรถอะไรนะผมลองขับดูสิมันจะแรงขนาดไหนเนี่ยเฮ้ยลองกดดูหน่อยสิโอ้โห คือผมจะบอกว่า map นี้นี่มีอะไรแปลกๆเยอะมากเลยนะทุกคนนี่นะผมก็จะเป็น map ถนนหนทางเป็นแบบเป็นสไตล์ไทยๆนะทุกคนนี่อุ้ยข้างหน้านี่เป็นรถอะไรเนี่ย เฮ้ยรถดับเพลิงเหรอทุกคนโอ้โหมีเหตุการณ์ไฟไหม้ที่ไหนก็ไม่รู้นะทุกคนเห็นไหมนี่นะผมนี่เป็นเหตุการณ์ไฟไหม้ภัยพิบัติโทรหนึ่งเก้าเก้านะผมห่างจากรถ หนึ่งจุดห้า เมตรนะฮะแต่ตอนนี้คือรถของเรานี่ไปซะแล้วนะผมคือกำลังจะไปช่วยประชาชนนะทุกคนแต่รถของเราเดินมาติดอย่างนี้ซะงั้นเอ้าแล้วรถแล้วรถ บี เอ็ม คันนี้ <laughs> มาชนตูดได้ไงเนี่ยเอ้าเอ้าเอ้าเฮ้ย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 โอ้ย เฮ้ยทำไมผมปิวอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะทุกคนเหมือนผมรู้สึกว่ารถคันนี้มันคุ้นๆนะเหมือนผมเคยเห็นแบบมาจากหนังเรื่องอะไรสักสักเรื่องหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ผมผมไม่ชัวร์เหมือนกันทุกคนแต่ว่าเนี่ยมันเป็นป้ายทะเบียนไทยทุกคนนี่นะผมวันนี้โหทางแอดมินเขามาเสกให้เรานะครับผมไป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 เดี๋ยววันนี้นะผมเดี๋ยวผมขอมากู้รถดับเพลิงคันนี้ออกขึ้นมาก่อนสิเดี๋ยวมันติดอะไรขนาดนั้นเนี่ยอ่ะออกมาได้ไหมออกมาได้ไหมเดี๋ยวก่อนนะถอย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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีใครเสกอะไรเนี่ยฟ้าฟ้าอย่างนั้นนะโอ้โหอันนั้นน่าจะเป็นแอดมินเป็นคนเสกนะทุกคนเดี๋ยวผมขอกลับเข้าไปที่เอ่อปั๊มน้ำมันก่อนนะครับผมปะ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  วันนี้เดี๋ยวผมบอกเขาก่อนนะว่าวันนี้ผมจะมาทำ วันนี้มาทำคลิป รีวิวแท็กซี่นะครับป้าย โอเคโอเคโอเคไปทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาขับรถแท็กซี่กันดีกว่านะผมก็ตามหน้าปกคลิปเลยนะวันนี้จะมาขับแท็กซี่กันเนาะวันนี้ผมพาทุกคนมาดูรถที่แบบเป็นรถที่แรจริงๆนะทุกคนนี่เห็นไหมไปไปไปเดี๋ยวเรากลับเข้าปั๊มของเรากันก่อนนะครับไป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  เอสเดี๋ยวนี้เอารถดับเพลิงมาเติมน้ำมันนะครับผมนี่นะทุกคนนี้จะเป็นรถในจังหวัดยะลานั่นเองนะนี่ก็ตามตรงนี้ที่เขาเขียนไว้เลยเนาะไปไปไปเดี๋ยวเราลงไปก่อนนะครับผมอ่าสวัสดีครับสุดหล่ออ่าพี่พี่ลองขับคันนี้ไหมนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมลองดูก่อนเนาะก่อนที่จะไปขับแท็กซี่เนาะมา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 เดี๋ยวขับแท็กซี่เราไปก่อนขับก่อนที่เราจะไปขับแท็กซี่เรามาขับรถแรงๆกันสักคันก่อนนะอ๋อมันเป็นรถ Back to the Future นะผมเอ้ยผมจำได้แล้วเออมันคือ Back to the Future จริงด้วยใช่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  หนังเรื่องนั้นนั่นเองนะครับผมผมก็งงอยู่นะครับผมอันนี้เขาบอกว่ามันเป็นรถของคุณ เค อาร์ หนึ่งเก้าศูนย์ นะครับผมว้าวสุดยอดนะครับ อ่าโอเคโอเคโอเคมาเดี๋ยวมาลองดูกันก่อนนะก่อนเราจะไปขับแท็กซี่เดี๋ยวมาลองคันนี้กันดูก่อนนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคนโอ้โหนี่คันหน้าคันเดิมของเราก็ยังอยู่นะผมมาเดี๋ยวลองดูนะผมว่าคันนี้จะเป็นยังไงนะครับผม อ่ากด time จะไปโลกอนาคตนะฮะ <laughs> โอ้โหสุดยอดเว้ยโอ้โหโอ้โหเอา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 แล้วลอยมาอย่างนี้เลยเหรอเอาแล้วตัวผมหายไปไหนอะเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โหทุกคนดูสิคือรถมันบินได้นะทุกคนดูดิ <laughs> อยู่ข้างบนดูนะโหบินเป็นยานเลยทุกคนโอ้โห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 อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยโอ้โหแล้วรถคุณบินได้สักขนาดนี้คุณเอามาขิงผมนะฮะอะไรครับเนี่ยก็เดี๋ยวในคลิปหน้าทุกคนก็ต้องติดตามไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมารีวิวรถคันนี้กันให้ดูนะผมว่ามันจะเป็นยังไงเนาะแต่ในวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไปขับแท็กซี่ของเรากันก่อนนะครับไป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 โอเคนี่ก็บอกว่าให้ซื้อรถ บี เอ็ม หน่อยนะผมโอเคได้ได้ได้เดี๋ยวผมขอขับแท็กซี่หาเงินก่อนเนาะตรงนี้มันก็จะมีคำว่าไฟว่างนะผมนี่เราก็สามารถกดให้มันไม่ว่างได้นะหรือจะให้ว่างก็ได้นะหรือจะไม่ว่างก็ได้ว่างก็ได้ไม่ว่างก็ได้นะจ๊ะโอเคแต่วันนี้เราไม่ว่างเพราะเรามีผู้โดยสารนะแต่ผู้โดยสารเรานี่มันนั่งข้างหน้าด้วยนะดูดินะฮะรู้สึกว่าน่าจะเป็นน้องคนเดิมเลยหรือเปล่าเนี่ยนะฮะวันนี้มากับแท็กซี่เขียวเหลืองแท็กซี่ส่วนบุคคลนะผมร้องเรียนแท็กซี่โทรหกเก้าหกเก้าแท็กแท็กซี่ของเราทะเบียนเอ่อเป็นจังหวัดยะลาห้าหนึ่งสามศูนย์เนาะไปครับเดี๋ยวเราทำการออกเดินทางกันเลยดีกว่าวันนี้เราไม่ต้องไปวนหาผู้โดยสารกันในเมืองเลยนะครับอยู่ดีเราก็ได้ผู้โดยสารเฉยเลยนะฮะอ้าวโอเคมาแล้วมาแล้วว้าวนี่ผม <laughs> ประธานแมปของเรามานั่งในรถของเราด้วยนะผมอ่านี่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 คันคันนี้นะผมเป็นรถแท็กซี่นั่นเองนะผมนี่มาลองดูกันดีกว่าแท็กซี่ของเราจะซิ่งขนาดไหนนะอ๋อใช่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 ก่อนที่จะซื้อรถ บี เอ็ม นะผมต้องไปซื้อ game pass ก่อนนะแล้วก็กดไปที่ Premium Car นั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะว่ารถแท็กซี่ใน map ของเราจะแรงขนาดไหนนะฮะทุกคนวันนี้เรามีผู้โดยสารของเราเป็นพ่อหนุ่มหัวขาวและก็ทหารสหรัฐนะครับผมอยู่ในรถของเรานั่นเองนะคันนี้นี่โอ้โหตอนนี้วิ่งมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าแล้วนะครับผมเดี๋ยวขอชะลอแป๊บหนึ่งนะ โอ้โหดูสินี่นะครับผมว้าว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 นี่คือแยกสกีบีดีนั่นเองนะไปเดี๋ยวเราขอกลับรถก่อนนะโอ้โหดูดิ นี่นะครับผมไปเดี๋ยวกดเลยปื๊ดโอ้โหดูดิแรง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 นะครับผมโหนี่ดูสิทุกคนผมยังไม่ทันได้ไปวนหาผู้โดยสารอะไรเลยนะนี่คืออยู่ดีเรามี ผู้โดยสารขึ้นมาอัตโนมัติเลยนะครับผมอืมโอเคแต่เราไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าผู้โดยสารทั้งสองคนของเราเนี่ยจะไปไหนนะวันนี้ผมขออนุญาตสุ่มแล้วกันนะฮะคุณพี่จะไปไหนครับอ่าผมไม่รู้เหมือนกันนะครับผมโอเคโอเคไปเดี๋ยววันนี้จะพาคุณพี่ไปกินอะไรอร่อยอร่อยกันดีกว่านะผมเอียสจอดไปครับไปครับไปกินข้าวกันนะครับผมตอนนี้อยู่กันที่ร้านส้มตำไก่ย่างแซ่บถึงใจนะทุกคนอืมไปกินข้าวไหมหิวไหมสวัสดีครับคุณลุงอ่าโอ้โหดูสิ สวัสดีครับโอ้โหไอ้หนุ่มทำไมหน้าบึ้งจังเลยนะฮะเขาขายอะไรนะทุกคน ขายอะไรหน้าบึ้งหน้าบึ้งนะทุกคนโอ้โหใครจะกล้าซื้อของเนี่ยนะฮะโอเคโอเคนะครับผม ไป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 นี่ครับคุณทหารของเรานี่นะผมโอ้รถแท็กซี่ไทยแลนด์ของเรานะฮะ อ่าไปไปไปขึ้นมาขึ้นมา วันนี้แท็กซี่ของเราจะ พาทุกคนทัวร์นะครับผม ไปไหนกันต่อดีสิ ไป เดี๋ยวผมจะจัดสถานที่ให้เหมาะกับคุณทหารเลยนะผมจะพาคุณทหารไปเข้าค่ายลูกเสือนั่นเองนะครับผมไปเลยครับพี่เออ <laughs> ไปไหนอะ <laughs> ไปหาหมอดิโอ้ยรถเด้งขนาดนี้นะฮะไปเลยครับพี่โอเค จัดไปจัดไป วู้ไปครับผมไปครับผมยาวไปยาวไปนะครับ ไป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 วันนี้จะไปไหนเรายังไม่รู้เลยนะผมรู้สึกเราจะมาผิดเลนด้วยนะครับผมตอนนี้เราออกจากบริเวณเมืองแล้วนะครับวันนี้จะพาคุณทหาร ไปเข้าค่ายลูกเสือกันดีกว่านะครับนี่ข้างหน้าจะมีค่ายลูกเสืออยู่เนาะ โอ้ตรงนี้นี่เป็นแยกไปไหนนี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะน่าจะเข้าไปแบบนี้อุ้ยตู้มเรียบร้อยอีกแล้วนะครับชนอีกแล้วนะฮะนี่นี่นี่ตรงนี้เป็นค่ายลูกเสือนะผมนี่ชื่อค่ายเพชรรัตน์นะผมนี่ทุกคนดูสินี่นะโอ้โหดูสินี่มีคุณลูกเสือแล้วก็มีโอ้โห แม่สาวน้อย <laughs> โอ้โหนี่มีอะไรเนี่ยโอ้โหลิงเหรอ นี่อะไรเนี่ยโอ้โหดูสินะครับนี่คือค่ายเพชรรัตน์นะครับโอเคโอเคโอเคไปไปไปขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ไปครับเดี๋ยวเราเข้าค่ายกันดีกว่าอุ้ยดูดิทำไมมีไฟติดแบบนั้นด้วยไปไปไป let's go let's go นี่นะครับผมโอ้โหดูทางเข้านี่น่ากลัวหลอนมากเลยนะทุกคนไปครับไปครับไปครับตอนนี้เรามาอยู่กันใน ค่ายลูกเสือแล้วนะครับโอ้โหดูดิช่วงล่างรถของเรานี่จะไม่ทนจริงๆนะครับผม แท็กซี่ของเราเข้ามาส่งผู้โดยสารในค่ายลูกเสือแล้วนะจ๊ะนี่คือจุดกลางเต็นท์นะนี่เป็นน่าจะเป็นจุดเอาไว้ทำกิจกรรมนั่นเองนะฮะอ่านี่วันนี้มา ถึงถึงที่เลยนะผมบริการถึงที่เลยนะผมอ่าสวัสดีลูกเสือทุกท่านนะครับผมโอ้โหนี่มาใส่ชุดรอดอเลยทุกคนนี่นะผมก็ในวันนี้ก็เป็นประมาณนี้ละกันนะวันนี้ผมพาทุกคนมาลองเป็นแท็กซี่นะผมส่วนในคลิปหน้าผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการสมัครเป็นแท็กซี่ใน map นี้ดีกว่านะผมว่า map นี้จะมีวิธีการสมัครแท็กซี่อย่างไรนะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดูคลิปของเราจนจบแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับไว้ติดตามใน อี พี สองสำหรับคลิปแท็กซี่ด้วยนะครับสวัสดีครับ